สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Emulator ของ Android ไว้เล่นเกมมือถือบน PC หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยผมขอแนะนำโปรแกรม LD Player เลยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ดีเสถียรและก็รวดเร็วที่สุดในปัจจุบันแล้วนะเผื่อใครเล่นตัวของ 7 บาป IDLERPG หรือว่าเกมแนวตั้งหลายๆเกมนะครับทาง LD Player เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้หรือว่าใครเป็นสาย ReID นะครับสามารถโคลนหลาย ๆ หน้าจอ แล้วมาตั้ง auto click ให้คลิกพร้อมกันทุกหน้าจอได้ แถมยังสามารถตั้ง set bot ให้เขากดเองได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดคลิกเองก็ได้นะครับ และก็ภายในวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมทาง LD Player Thailand เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆ แจกเงินทั้งหมด 300 US ดอลลาร์นะครับ เผื่อใครอยากเข้าร่วมกิจกรรม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปเข้าไปร่วมกิจกรรมเนาะ แล้วก็เผื่อใครอยากเข้าร่วมกันด้วยเนี่ย สามารถดาวน์โหลด LD Player มาเล่นไปพร้อมๆกันได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ดีและก็คู่ควรกับคุณ เจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม 7 บาป IDLERPG นะครับต่อจากคลิปในส่วนตัวของตัวที่เป็นรางวัลพิเศษสำหรับสายฟรีที่ผมเพิ่งทำไปใช่ไหมตัวนั้นเนี่ยจะอยู่มุมบนด้านซ้ายครับ ที่เป็นเลเวลของตัว ลงเตียมของเราใช่ไหมกดเข้ามาเนี่ยสังเกตว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่มีให้รับของตรงนี้นะปัจจุบันเนี่ยจะมีรับตัวละครระดับ Legendary นะครับไม่ว่าจะเป็นไอตัวนี้ นะครับตัว Gil Thunder เนี่ยนะครับตัวของDNA นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวของ เฮนดริกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยทีเด็ดนะครับอาร์เธอร์ตัวแม่งอย่างโกงผมลองเปลี่ยนทีมแล้วครับทำทีมเป็นทีมแสงแล้วบอกได้เลยว่า โอ้โหตัวแม่งแบบเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับหลักๆเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าปัจจุบันผมเล่นแบบว่า จัดทีมเป็นประมาณไหนนะครับซึ่งตอนนี้ผมเอาตัวละครที่แบบว่าไม่ค่อยได้จำเป็นเนี่ยออกไปนะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตี้แบบตี้แสงอ่ะมันโกงมากครับทั้งตีบอสทั้งยืนอะไรอย่างเงี้ยคือมันยืนได้เลยนะครับDNA เนี่ยมันต้องเล่นกับอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวฮิลด้วยนะครับมันถึงจะแบบตึงหน่อยเราเล่นกับตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ อันนี้ก็เล่นได้นะเพราะว่าเป็นธาตุแสงเหมือนกันครับตึงๆมะนี่โอเคเล่นได้นะ เอาตัวนี้จัดเข้าไปครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ทีเด็ดเลยจัดเข้าไปในทีมนะครับเราเอามา buff นะต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวนี้คือตัวที่ทำ damage อีกตัวหนึ่งที่ดีรองลงมาจากบันนะแล้วก็นี่ครับ กิลทันเดอร์ครับบวกพวกลดอัตราต้านทานคริลดเกราะพิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหซอยเละครับ ซอยแบบซอยเละจริงนะเริ่มต้นเนี่ยจัดลำดับการ์ดผมเอาตัวนี้มาก่อนเนาะแล้วก็ ไว้เอาตัวแบบเจาะเกราะDNA มาเจาะเกราะนะอันนี้ก็เจาะเกราะเวทเหมือนกันอันนี้เอาไปไว้หลังๆเลยละกันเอาพวก ตัว นี่นะครับตัวลดเกราะคีลดอะไรอย่างเงี้ยมาแซมๆนะครับคือมันจะแบบเป็นทีมที่แบบแรงมากอาจจะเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับนางเอกออกเนี่ยแล้วเล่นเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าตีธรรมดาเขามีโอกาส 30% ในการฮิลซึ่งเดเน่ถ้าโดนฮิลครับ มันจะเพิ่มพลังป้องกันให้ตนเองอะนะครับ 40% แล้วก็จะฟื้นฟูเลือดตามพลังชีวิตสูงสุด 12% ทุกๆ 1 วิเลยถาวรเลยนะครับไม่ติดแช่แข็งไม่ติด สตันแล้วก็แบบแช่แข็งไม่มีผลเลยคือกลายเป็นว่าแม่งยืนแบบได้แต่ข้อเสียคือบางทีบางไปนะครับบางไปถ้าเราอยากฮิวแรงๆก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับเป็นเลือดนะอาจจะต้องเล่นเป็นเลือดนะครับก็คือเป็นพลังชีวิตอย่างเดียวเลยอาจจะเป็นระดับ unique ก็ได้นะครับมันจะได้แบบฮิวทีนี่บับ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 มาเลยเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็เผื่อใครได้มาก็โอเคเพราะว่าปกติอะตัวนางแจกฟรีอยู่แล้วแถมยังมีการแจกฟรีในอีเวนต์ด้วยใช่ไหมซึ่งไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช่ key หลักของคลิปวิดีโอนี้นะครับ key หลักของมันเนี่ยคืออะไรคือตัวนี้ครับมันแจกสายฟ้ามาด้วยซึ่งรอบแรกเนี่ยผมได้สายฟ้ามาอยู่ที่ประมาณ4,200 ใช่ไหมไปทำ quest ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับไปซื้อพลังงานในร้านค้าได้ตัวของสายฟ้ามาอยู่ที่ 4,400 นะแล้วก็ทำนู่นนี่นั่นเสร็จนะครับรับของรางวัลจากกระเป๋าเนี่ยได้อีก200เป็น 4,600 ใช่ไหมแล้วคราวนี้เจออีก500พลังงานครับกดเข้ามาเนี่ยเรียบร้อยกลายเป็น 5,100 แล้วผมจะกดแบบคูณสูงสุดของปัจจุบันของผมในตอนนี้เนี่ยคือ70นะแต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะอัพต่อได้อาจจะเป็นแบบคูณ80ก็ได้เพราะว่าโอ้โห 5,000 พลังงานอ่ะเปิดเข้ามานี่คือได้เงินได้อะไรนี่คือได้ใบกาชา3ใบต่อการคูณทีนี่ได้700ใบนะแล้วก็แนะนำนะส่วนตัวผมคิดว่ากดแช่นะครับแบบให้มันออโต้เองอ่ะโอเคกว่านะ โอ้โหเงิน2ล้านนะ มับเขาให้ ได้แต่ EXP เว้ยอ่ะพลังงานมาหน่อย โอ้ จาก70คูณไปเป็น210ครับหวานเจี๊ยบใบกาชา70ใบนะเนี่ยใบกาชาอีก70ทีละ70 70อ่ะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคได้ออกฮอกเนี่ยดีครับคือเงินแม่งเยอะสุดในทุกอย่างและ20ล้านนะครับโอ้โหได้200สายฟ้า กลายเป็น 5,000 เท่าไหร่นะจาก 5,100 กลายเป็น 5,200 บวกกับอีก200ที่เราได้มาอีกกลายเป็น 5,500 นะ 5,500 พลังงานแล้วนะตอนนี้เอาประมาณ2,800 แล้วกันเนาะตีไปประมาณ 2,800 นะครับ ตอนนี้ 5,500 พลังงานนะ อ๋อพลังงาน2อันก็ยังดีนะ โอเคอันนี้ได้ของอะไรมาอีกเอาได้เพชร 3,500 แม่งโคตรเยอะครับโอเคได้มาอีก70เนาะ โอ้โหไม่ค่อยโอเคเลย เกลือ โอเคได้ใบกาชามาถือว่ายังได้เอ้า บวกอีก200จาก 5,500 บวกอีก70ใช่ไหมบวกอีก200ก็กลายเป็นประมาณ 5,800 ครับ 5,800 พลังงานนะตอนนี้ บอกเลยว่ารวยอ่ะนะครับ ใบกาชามึงไม่มาสัก3ใบบ้างวะแต่พลังงานมาเยอะก็ดีนะทำ quest ตรงนี้ครับ ฮอกมาก็ดีครับ ได้เงินเยอะแบบเยอะมากนะ จาก2ล้านแม่งกลายเป็นแบบ20ล้านนะครับสภาพนะ โอ้โห350ใบแต่ผมอยากได้เพชรอีก 3,000 นะโอ้โห 3,500 คูณโอ้ย200พลังงานอีก70ครับ โอ้ย พลังงานอีก70รวมๆกันเมื่อกี้ก็เป็น 5,900 นะประมาณ 5,900 พลังงานนะครับที่เราใช้ไป 5,900 พลังงานนะครับ โอเค อันนี้คืออัพเลเวลแล้วนะครับคือผมไม่เคยทำให้มันอัพเกรดเป็นขั้น2สักทีเลยไม่เคยเลยสักครั้งนะครับบวกอีก100ก็เป็นประมาณ 5,900 เป็น 6,000 ไปนะครับ 6,000 พลังงานตอนนี้นะ ได้ของฟรีด้วยคือผมไม่เคยทำให้มันเป็นแบบระดับ2เลยสักครั้งนะ แบบมันจะมีหมดอีเวนต์กิจกรรมประมาณ3วันครั้งปะแล้วเราเล่นฟรีอ่ะไม่เคยได้ถึงเลยเพราะว่ามันจะมาตันตรงด่านที่มันเป็น 1,100 อ่ะ นะได้ของไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่าแบบมันมาตันด่านนั้นนะครับเดี๋ยวขออัพต่อแล้วกันนะครับ โอ้โหมีประมาณ80ล้านนะเมื่อกี้ใช่ไหม โอ้ไม่พอ โอเค เหลืออีกครับเหลืออีกนะ โอเค ประมาณ 6,000 พลังงานนะที่เราแบบจัดไปเมื่อกี้ ขอพลังงานมารัวๆหรือไม่ก็ เป็นฮอกมารัวๆแต่ว่าใบกาชาเหอะนะเงินอย่างเงี้ยแล้วก็ไอตัวหมานะครับผมบอกเลยว่าหมาเนี่ย ดีจัดเลยนะครับ หมาไอเนี่ยนะครับคือมันเป็นอะไรที่แบบมันจะสุ่มไอเทมอ่ะถ้าเป็นหมา2ตัวจะดีมากเพราะว่ามันจะเลือกขโมยสุ่มมาให้เราเป็นพวกเพชรพวก ไอตัวหินแวววาวอย่างเงี้ยนะครับพวกพลังงานอย่างเงี้ยได้เยอะครับ ว้าวนะครับ ถ้าเป็นหมา3ตัวได้ของไม่ค่อยดีมันจะได้แค่ EXP แล้วก็เงินแต่ว่าถ้าเป็นหมา2ตัวอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบโหมึงรอลุ้นเพชรเลยอะเพชร 3,000 เพชรอะเป็น 6,000 นะครับประมาณ 6,000 ตีไปเป็น 6,000 โอ้โหเท่าไหร่คูณ70 บาท60 ล้าน นะครับ โอเคใบกาชา70ใบ อีกสักหน่อยนะ ไอ้ จะได้คูณ3โอเคคูณ3ครับโบะเข้าไป2เอ้ยโอ้200โอเค พลังงานอีก โอ้ยคุ้ม รอบนี้ประมาณ 6,300 นะพลังงานนะครับที่เราได้เนี่ยหลักๆคือเอาแค่ quest อ่ะ 3,400 นะเอ้ย 6,400 พลังงานนะครับ โอเคเดี๋ยวขออันนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วก็ขออัพหน่อย100 ล้านนะครับ100 ล้านหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้แล้วคือพลังโจมตีนี่เพิ่มเป็นกือเลยนะบอกเลยว่าของแท้นะครับคราวนี้ โอเค ว้า 5,000 พลังงานทีเดียวครับ อุ้ยโอเคอย่างน้อยก็ได้210ใบโอ้700 700นี่คือเพชรประมาณ 6,000 เพชรเลยนะเพราะว่า 3,000 มันได้300ใบใช่ไหมครับ700ก็ประมาณโอ้ 7,000 เพชรอะนะครับ ได้ฮอกก็ดีครับเอามาทำ quest ตัวนี้ เหลืออีก1,000 กว่าพลังงานนะตอนนี้เราใช้พลังงานแบบรวมๆตอนนี้ประมาณ โอ้ประมาณ 6,400 เนาะ ได้พลังงานมารวมๆนะครับตอนนี้นะ อุ้ยเงินมาอีกหน่อยก็ไม่นะ โอเค เอาเป็น 6,400 เหมือนเดิมแล้วกันรอได้สายฟ้าอีกครั้งนะครับ โอ้ my god เนี่ยผมว่าให้สุ่มอ่ะมันโอเคกว่าการที่เราเปิดเองนะบางทีแต่ได้ฮอกมาทำ quest ก็ดีนะ เฮ้ย เนี่ย ครับกลายเป็น 6,600 นะ 6,600 แล้วกัน เอ้ย โอ้6 ล้านเองอ่ะ โอ้โห โอเค ถ้าได้3อันก็แบบ60อ่ะ โอ้โห นี่แต่6ล้านสายฟ้ามาอีกอันนี่หวานเลยเพื่อนโอเคประมาณ 6,700 นะครับตอนนี้ 6,700 พลังงานนะ เฮ้ยหมาไม่มาอู้ 6,700 เป็น 7,000 นะครับเป็น 7,000 พลังงานตอนนี้ เนี่ย 1,100 แต้มเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะทำให้เราพลิกไปตัวของ quest ที่3ได้นะครับ มันต้องได้ฮอกนะถึงจะนับนะครับนี่ได้ฮอกนับไป โอ้ my god คืออยากได้อยู่นะโอเคเนี่ย อ๋อ รอบนี้ต้องเป็นหมวกครับรอบนี้ต้องเป็นหมวกโอเคต้องเป็นหมวกเชฟอ๋อแต่ละรอบไม่เหมือนกัน โอเคโอเคผมนึกว่ามันนับแต่ฮอกอย่างเดียว อ๋อ แสดงว่าได้หมวกเชฟก็คือตึงเลยครับตอนนี้ หมวกเชฟมาหน่อย สายฟ้าสายโอ้ยได้อยู่นะครับเป็น 7,100 แล้วกัน คูณเข้าไปโบะนะครับ อีกครั้งเดียวเท่านั้นแหละนะครับอีกครั้งเดียวคือได้เลยเอาแล้วช่างไปกาชาขอเพชรอีก 1,400 เพชร จากตอนแรก 90,000 ตอนนี้เป็น 150,000 แล้วครับ จะบ้าตายรายวันนะ อุ้ยได้มาพอดี มันอีกนิดเดียวอ่ะหมวก อ๋อ เนี่ยจะไปเลเวล3ได้แล้วว่ะมันโอ้โห ฮัลโหลเพื่อนมันแบบ โอ้แมน เนี่ยมันจะมาติดตรงนี้แหละนะครับ quest 1,100 ไอตัวนี้แหละ โอ้เราใช้พลังงานไปประมาณแบบ รวมๆนะที่ได้มาฟรีๆก็ประมาณ 7,000 ใช่ไหมจากตอนแรก 5,100 ได้พลังงานนู่นนี่นั่นมารวมๆกันผมว่าน่าจะประมาณ 7,100 200 ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้นับพวก70บางอันหรือว่าแบบนับส่วนเกินมานะครับก็ประมาณ 7,200 อ่ะคูณแบบ70แบบแม่งเอ้ยเกือบแล้วอะแต่ว่าของก็แบบคืออยากไป stage ต่อไปนะครับนี่เนี่ยไอตัวหมานี่คือของดีนะ โอ้เพชรจาก 99,000 ปะกลายเป็น 105,000 ผมจำไม่ได้นะน่าจะ 99,000 กลายเป็น 105,000 นะครับ เนี่ยอีก100แต้มแค่นั้นเองนะแล้วมันเหลืออีก24ชั่วโมงในการรีอ่ะ เนี่ยดูดิคูณทีละ3ไอเวนมึงไม่ออกแบบ มึงไม่ออกมาตอนที่มันแบบนะ ตอนที่คูณทีละ70อ่ะมันไม่ออกไง โอ้ อีกนิดเดียวเองอ่ะอีก16ชั่วโมงแต่คือเราสายฟรีอีสปอร์ตครับเราชิวๆใบกาชาตาก 2,600 จะไอจาก 2,800 สิใช่ไหมที่เราดูล่าสุด 2,800 แม่งกลายเป็น 7,300 เกมนี้คือสายฟรีผมบอกเลยว่าแจ๊ะๆเลยอ่ะแบบ เลยอ่ะแบบโอ้โห เหลือจะเชื่อนะครับ แล้วก็เพชรเพิ่มขึ้นมาเป็น 150,000 แล้วนะครับชิวๆแล้วก็ทอง100ล้านนะครับ รวมๆกันน่าจะได้ทองประมาณ300ป่ะเพราะว่ามี80ล้าน100ล้านแล้วก็อีก100ล้านรวมๆน่าจะประมาณ300ล้านแหละผมคิดว่านะ โอเค โอ้เอาเรื่องเลยครับ เดี๋ยวต้องดองแล้วผมว่าต้องดองอันเนี้ยต้องดองโอ้เดเน่อัพเป็น3ดาวป่ะ อ้าวอย่างนี้ก็สวยเนี่ยเดี๋ยวผมจะดองพลังงานนะดองพลังงานดองพลังงานแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอัดทีเดียวแบบเนี้ยผมว่าคุ้มกว่ารอบต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาคูณแบบ80เล่นแบบดองยาวๆแล้วก็เอาคูณเยอะๆอ่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นทีละพันแบบเนี้ย โอ้ยังไงก็แบบ ได้เปรียบครับเป็นปลด limit level 70แล้วตัวนางอย่างตึงเลยคราวนี้ ว้าวนะครับ ถือว่าเอาเรื่องนะพลัง17ล้านแล้วตอนนี้ตัวเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวหาอันนี้เป็นตัวของพลังชีวิตระดับ unique อย่างเดียวเลย เพราะว่าผมมีอันนี้เยอะอยู่ แล้วก็ถ้าเป็น4ดาวก็จะกดอีกอันหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าได้ฮิลมาด้วยมันก็จะยืนได้เยอะเนาะนับตามพลังชีวิตนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันนะ ใครแบบว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าใครดวงดีดวงแย่กว่าเนี่ยช่วยบอกผมหน่อยละกันเพราะว่าของมันเพิ่งมาไงรวมๆที่เราได้นะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณใช้สายฟ้าไปประมาณ 7,400 ได้อะก็ได้ของประมาณนี้ก็ถือว่าดีแต่แบบมันเหลืออีกกระจึงนึงอะ <laughs> อีก 80 กูถามจริงพรุ่งนี้น่าจะได้นะ เพราะว่าผมน่าจะได้อีกประมาณ 180ได้อีกประมาณ 180 ก็กดทีละ 10 ถ้ามันโชคดีได้ตัวของหมวกตัวเนี้ยนะครับไอหมวกพ่อครัวเนี่ยก็น่าจะได้ไปก็หลักๆจะประมาณนี้ โอ้ยนี่ไงเหลือรับนี่อีก 10 สายฟ้า น่าจะไม่มีโอกาสหรอกนะครับ แต่ว่าก็รอดูพรุ่งนี้แล้วกัน โอ้ผมว่าแล้วทำไมมันได้ฮอกบ่อยแล้วมันไม่เป็นวะอ๋อมันต้องได้หมวกนะครับได้หมวกมาอีกบึบเข้ามานะครับคูณเข้าไปก็ตอนนี้ 36 และเหลืออีกประมาณนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นดูด้วยละกันนะครับเนาะก็ว่าจะครบไหมแต่ส่วนตัวคิดว่า คุ้มอยู่นะ <laughs> คุ้มอยู่ใบกาชาเพิ่มขึ้นมาประมาณ 5,000 ใบเลยนะ ประมาณ 5,000 ใบนะครับ ก็ ว้าวนะครับ ของเนี่ยเหลือตีอันนี้รายวันอีกนะตีอันนี้รายวันเก็บพวกเพชรเก็บพวกอะไรต่ออย่างเงี้ยก็ ถือว่าได้การอยู่แล้วกันเนาะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ